ครับที่สแตนเชียร์นะครับตอนนี้นะครับ ก็เป็นการประกวดกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ของกลุ่ม แม่สอดท่าสายลวดนะครับ
บดบดบด บด เดี๋ยวรบกวนรบกวนทวนรุ่นหน่อย รบกวนทวนรุ่นหนึ่งรุ่นสอง
ครับผม รุ่นวิ่ง แปดสิบ เมตร หญิงชายใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
รุ่นวิ่งที่หนึ่งครับกลุ่มแม่สอดท่าสายลวด ช่องวิ่งที่สองกลุ่มพ่อวอด่านแม่ละเมา ช่องวิ่งที่สามกลุ่มแม่ตาวพระธาตุผาแดง ช่องวิ่งที่สี่ กลุ่มนะครับเทศบาลนครแม่สอดช่องวิ่งที่ห้ากลุ่มแม่กุมหาวันและช่องวิ่งที่หกครับกลุ่มแม่ปะแม่กษาครับ
เข้า ที่ ระวัง
มาแล้วครับสีเหลืองเหลืองน้ำเงินน้ำเงินแล้วก็เขียวเขียวครับมองจากสายตาแล้วน่าจะเป็น โอ้โหลูกนี้สูสีกันทุกที่ เดี๋ยวต้องมาตัดสินจากภาพช้านะครับ คณะกรรมการฝ่ายบันทึกภาพนะครับตอนนี้เริ่มทำงานแล้วนะครับ หากบันทึกจากภาพนิ่งไม่ได้เดี๋ยวเราต้องมาตัดสินจากภาพวิดีโอนะครับภาพเคลื่อนไหว
ครับ ครับรายการต่อไปนะครับ
เข้า ที่
เอาละครับออกตัวมาแล้วครับแปดสิบเมตรจิ๋วจิ๋วส้มส้มขาวขาวแล้วก็น้ำเงินนะครับฟ้าฟ้าครับส้มส้มขาวขาวครับขาวขาวขึ้นไปแล้วครับตามมาด้วยฟ้าฟ้าแล้วก็ อืมเรียบร้อยครับไม่มีใคร
ครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ ขอเบิกตัวนะครับ นักกรีฑานะครับ
รายการที่เจ็ดแปดนะครับแปดสิบเมตรจิ๋วพิเศษชายหญิงครับที่จุดสตาร์ทครับ
ครับขอนะครับเบิกตัวนักกีฬานะครับนักวิ่งของเรานะครับรายการที่เจ็ดที่แปดนะครับวิ่งแปดสิบเมตรนะครับจิ๋วพิเศษชายแล้วก็จิ๋วพิเศษหญิงนะครับ ครับขออนุญาตนะครับให้นะครับผู้ลงทุนนะครับส่งตัวนะครับนักวิ่งนะครับรายการที่หนึ่งถึงสี่นะครับ หนึ่งถึงสี่นะครับเข้ารับนะครับเหรียญรางวัลด้วยนะครับ นะครับรายการที่หนึ่งนะครับวิ่งแปดร้อยเมตรชายใหญ่ รายการที่สองวิ่งแปดร้อยเมตรหญิงใหญ่ นะครับรายการที่สามครับวิ่งหกสิบเมตรจิ๋วพิเศษชายและวิ่งหกสิบเมตรจิ๋วพิเศษหญิงนะครับทั้งสี่รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับท่านณัฐวัฒน์ครับชัยวงศ์ครับ ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากนะครับเป็นผู้มอบนะครับเรียนเชิญครับ ชัยสงฆ์นะครับครับขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับท่านณัฐวัฒน์นะครับชัยสงฆ์ครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากครับเป็นผู้มอบนะครับทั้ง สี่รายการนะครับ ครับ ส่งตัวนะครับนักวิ่งนะครับรายการที่หนึ่งนะครับวิ่งแปดร้อยเมตรนะครับรุ่นใหญ่ชายนะครับ รายการที่สองครับวิ่งแปดร้อยเมตรนะครับใหญ่หญิงนะครับและรายการที่สามนะครับวิ่งหกสิบเมตรนะครับจิ๋วพิเศษชายและรายการที่สี่วิ่งหกสิบเมตรจิ๋วพิเศษหญิงด้วยนะครับตอนนี้ นะครับส่งตัวแทนนะครับพร้อมกับธงนะครับธงของแต่ละหน่วยนะครับ ครับ
กับรายการต่อไปครับครั้งนี้ครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับแปดสิบเมตร สี
พิเศษชาย
พิเศษชายและหญิงนะครับแปดเก้าครับ
ครับ ผลการแข่งขันนะครับวิ่งแปดร้อยเมตรนะครับรุ่นใหญ่ชายนะครับที่หนึ่งครับ กลุ่มพะวอด่านแม่ละเมาครับ ที่สองกลุ่มแม่สอดท่าสายลวด ที่สามกลุ่มแม่ปะแม่กระสาครับ ครับตอนนี้นะครับที่สองกับที่สามครับ ครับผม เดี๋ยวที่สองครับส่งตัวแทนมารับส่งตัวแทนรับด้วยนะครับ
รางวัลด้วยนะครับ
กลุ่ม แม่สอดท่าสายลวดนะครับแล้วก็กลุ่มแม่ปะแม่กระสาครับส่งตัวแทนนะครับรับมอบเหรียญรางวัลด้วยนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับ ตัวไปวิ่งอยู่ใจเย็นๆ
ครับรุ่นใหญ่หญิงนะครับเตรียมนะครับเตรียมนักกีฬาด้วยนะครับ
เอาธงมาด้วยนะครับเอาธงประจำสีหน่วยสีของตัวเองมาด้วยนะครับ ธงประจำหน่วยสีของตัวเองนะครับเดี๋ยว เราไม่ไปไหนไกลแล้วนะครับเราจะต้องอยู่ใกล้ๆบริเวณอัฒจันทร์นี้นะครับกองบริการครับ
ครับ วิ่งแปดร้อยเมตรนะครับใหญ่ชายนะครับรุ่นใหญ่ชายนะครับที่หนึ่งนะครับกลุ่มพะวอด่านแม่ละเมา ที่สองกลุ่มแม่สอดท่าสายลวด และที่สามนะครับกลุ่มแม่ปะแม่กระสานะครับซึ่งผู้นะครับมอบเหรียญรางวัลนะครับนะก็คือนะครับท่านณัฐวัฒน์นะครับชัยสงฆ์นะครับ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากนะครับเป็นผู้มอบนะครับทั้งสี่ทั้งสี่รายการเลยนะครับ ครับผมมอบสี่รายการเลยนะครับท่านครับ
แล้วเกิด
เข้า ที่
จะเริ่มทำการปล่อยตัวครับแปดสิบเมตร
ไป
สูงพิเศษใจครับออกตัวมาแล้วครับแปดสิบเมตร สูงพิเศษใจครับสีน้ำเงินนำมาแล้วครับตามมาด้วยแดงแล้วก็ขาวๆครับ
ครับวิ่งแปดร้อยเมตรนะครับรุ่นนะครับ รุ่นใหญ่หญิงนะครับ เชิญรับรางวัลเลยนะครับ ที่หนึ่งครับกลุ่มเทศบาลนครแม่สอด ที่สองนะครับกลุ่มแม่สอดท่าสายลวด ที่สามกลุ่มแม่ปะแม่กระสาครับเชิญรับรางวัลเลยครับ รับที่รับแท่นรับรางวัลเลยนะครับ ครับเตรียมตัวนะครับผู้รับรางวัลด้วยนะครับรายการที่สามและรายการที่